เมื่อเมียนายกร่วมมือกับนักปฏิวัติ แต่เธอดันโดนจับไปขังในคุกกลางป่า ที่ที่สาวๆนั้นถูกใช้งานเยี่ยงทาสและตักตวงความสุขจากเรือนร่างของพวกเธอ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ เป็นหนังเก่าจากปี 1972 กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Big Bird Cage และคุณเมียสาวสวยของนายกรัฐมนตรีจะหนีออกมาจากค่ายกักกันได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเรามาอยู่กันที่ประเทศฟิลิปปินส์เราก็จะได้พบกับเทอรี่ สาวสวยอดีตนักแสดงสาวชาวอเมริกัน ที่มาเที่ยวที่โป๊กเกอร์คลับแห่งหนึ่งกับแฟนหนุ่มของเธอ เมื่อเทอรี่เดินเข้าไปไอ้บาร์เทนเดอร์ก็จำเธอได้ แล้วก็กระซิบบอกไอ้หนุ่มๆหน้าบาร์ว่าอย่าไปยุ่งกับเธอนะเว้ยผัวเก่าเธอนั้นเป็นผู้มีอิทธิพลทั้งนั้น หนึ่งในนั้นยังเป็นนายกของฟิลิปปินส์อีกด้วย รู้อย่างนี้กูไม่ยุ่งก็ได้แหมของใหญ่ทั้งนั้น ในบาร์นั้นเราก็จะได้เจอกับนักร้องสาวที่มีชื่อว่าบอสซัมและหนุ่มนักกีตาร์ที่มีชื่อว่าเดอะจังโก้แต่ตอนนั้นหนุ่มนักกีตาร์เล่นไม่ดีเธอก็มีน้ำโห บอกว่าดีดเพี้ยนแบบนี้แล้วกูจะร้องได้ยังไง ทันใดนั้นเธอก็หยิบกีตาร์ฟาดลงโต๊ะ แล้วเราก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วในกีตาร์นั้นมีปืนกลซ่อนอยู่ แท้จริงแล้วพวกเขาไม่ใช่นักดนตรี แต่เป็นคณะปฏิวัติที่ต้องการมาปล้นทรัพย์สิน แก๊งของพวกเขาก็รีดไถพวกคนรวยที่อยู่ในบ่อน มีหนำซ้ำไอเดอจังโก้ผู้หื่นกาม ได้เห็นสาวสวยอย่างเทอรี่ก็อดใจไม่ไหว แทนที่จะเอาแต่เงินมันก็จับตัวเธอมาด้วย เมื่อได้ของที่ต้องการครบมันก็รีบวิ่งไปหนีขึ้นรถอ้าวรถเต็มอีห่าอีเดอจังโก้ก็เลยไปปล้นแท็กซี่ ผู้โดยสารไม่ทันจะลงเลยก็ติดล่างแหมาด้วย ระหว่างทางแม่สาวเทอรี่ก็ถามว่านี่มึงจับกูมาทำไม จังโก้จอมหื่นก็บอกว่าแหมมึงถามแปลกๆนะอีหนู ที่ฉันจับเธอมาก็เพราะอยากจะยัดเยียดความเป็นผัวให้กับเธอ แต่สาวเทอรี่ใจสู้ของเราก็บอกกูไม่กลัว มีผัวเพิ่มอีกสักหนึ่งคนจะเป็นไรไปแหมเจนี่ใจสู้ จังโก้ก็บอกอีกว่าเขาไม่ใช่โจรกระจอกนะเขาเป็นนักปฏิวัติ ตอนนั้นพวกตำรวจก็ไล่ตามมาติดๆจังโก้ขับรถมาถึงสะพานเห็นท่าไม่ดีก็บอกกูไปก่อนนะอีเทอรี่ เขาก็เปิดประตูมุดหนีกระโดดลงสะพาน ตำรวจที่ตามมาก็ไม่ฟังคำอธิบายของเธอเลย คิดว่าสาวเทอรี่นั้นเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แล้วก็จับเธอไปสอบปากคำสาวเทอรี่ก็บอกกูจะติดต่อสถานทูต แต่พวกตำรวจก็บอกว่าอยากจะติดต่อก็ได้แต่กูไม่มีโทรศัพท์ จะเขียนจดหมายก็ได้แต่กูไม่ไปส่งให้มึงอ้าวอีห่าแล้วแบบนี้กูจะรอดไปได้ยังไง วันต่อมาสาวเทอรี่จึงถูกส่งตัวไปกับพวกนักโทษ ไปยังค่ายกักกันนักโทษหญิงที่อยู่กลางป่า ให้ไปอยู่รวมกับนักโทษหญิงที่ทำผิดหลากหลายคดี รวมทั้งอีกหนึ่งสาวคนนี้ที่มีชื่อว่ารีน่าที่ดูเหมือนว่าเธอก็จะมีอาการทางจิตอยู่เหมือนกัน เมื่อไปถึงที่ค่ายกักกันเธอก็ได้พบกับไอ้พัสดี มันก็มาวางท่าใหญ่โตว่าที่นี่เราไม่มีความปราณีนะอีหนู และบอกกฎของที่นี่ว่าห้ามมีการทะเลาะวิวาท อีกทั้งการค้าประเวณีก็ห้าม แล้วพวกเธอก็อย่าคิดที่จะหนี ไม่อย่างนั้นน้องหมาเคนายพวกนี้จะไล่ไปขยี้มึง2 วันต่อมาเราก็จะเห็นว่าไอ้จังโก้ที่โดดหนีลงน้ำในที่สุดก็กระเสือกกระสนจนกลับมาถึงที่ฐานทัพของคณะปฏิวัติ สาวบอสซัมเห็นผัวหายไปหลายวันก็โมโห เข้าไปเปิดฉากบูนึกว่ามึงหนีไปมีชู้แต่สุดท้ายมันก็อธิบายให้เธอฟังและทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็พากันไปออกกำลังกายกันในกระท่อมหลังเล็ก ได้แต่ปล่อยให้เพื่อนๆนั้นอิจฉา ตอนนั้นคนอื่นๆก็คุยกันว่า ถ้าหาผู้หญิงมาเข้าร่วมคณะปฏิวัติได้เยอะๆแล้วล่ะก็ มีหวังได้กำลังของพวกหนุ่มๆเข้ามาร่วมอีกเพียบเพื่อนมันก็ถามแล้วจะไปหาผู้หญิงเยอะแยะแบบนั้นมาจากไหน ตัดกลับมาทางที่ค่ายกักกัน สาวเทอรี่ก็ได้เจอกับอีสาวคนนี้ที่มีชื่อว่าโจน เธอวางท่าเป็นขาใหญ่ประจำค่าย ชีโบชีเบสั่งการให้เทอรี่ไปนอนเตียงนั้น แต่เทอรี่ได้เห็นแบบนี้เธอก็หัวเราะ เพราะเธอมั่นใจว่าอีกวันสองวันก็คงมีคนมาช่วยเธอออกไปแล้ว ตอนนั้นอีสาวหัวทองคนนี้ที่มีชื่อว่าคาร่าก็เยาะเย้ยเธอว่าแน่ใจนะว่าอีผัวนายกเธอจะมาช่วย เป็นแค่เมียน้อยอย่ามาทำมั่นหน้าไปหน่อยเลยมึง ตอนนั้นเทอรี่ก็เพิ่งเห็นว่าข้าวของของเธอนั้นมันหายไป เธอก็จะไปฟ้องการแต่อีสาวคาเรนที่กินนมวัวตั้งแต่เด็ก ร่างกายสูงใหญ่เกือบเท่าวงกบประตูก็มาห้ามเธอไว้ บอกว่าถ้าไม่อยากเจ็บตัวก็กลับไปนอนดีกว่าอีสวย เช้าวันต่อมาผู้คุมก็เรียกนักโทษทุกคนออกมารวมตัวกัน เพื่อจะเริ่มต้นแบ่งหน้าที่กันทำงาน ตอนนั้นเทอรี่ก็ได้เห็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ อีสาวคาร่าก็เลยเล่าให้เธอฟังว่า คนที่นี่เรียกสิ่งนี้ว่ากรงนก เครื่องจักรนี้มีไว้แปรรูปอ้อยเป็นน้ำตาล โดยจะใช้แรงงานของสาวๆในการหมุนเครื่องจักร และมักจะมีคนตายเพราะเครื่องจักรนี้อยู่บ่อยๆ วันนั้นสาวเทอรี่ก็ดูเหมือนจะปรับตัวได้อย่างดี จนเจ๊โจรขาใหญ่นั้นมาชมเชย แต่เธอก็บอกกับคาร่าว่าเธอไม่ได้มาสร้างมิตรหรือศัตรูเพราะจุดหมายเดียวของเธอนั้นก็คือออกจากที่นี่ แต่คาร่าก็บอกว่าการเขียนจดหมายให้สถานทูตเคยมีคนลองหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่สำเร็จ ส่วนทางด้านแม่สาวลีน่าวันนั้นเธอถูกให้ขึ้นไปทำงานบนกรงนก สาวลีน่าก็พยายามที่จะปลิดชีพตัวเอง แต่โชคดีที่เธอทำไม่สำเร็จพัสดีจึงสั่งให้ผู้คุมเอาตัวเธอไปขังไว้ รวมกับพวกสาวๆที่เป็นวิกลจริต ตอนนั้นอีสาวมิกกี้ก็แซวคาเรนว่าคนบ้าแบบเธอก็น่าจะไปอยู่ในกรงเหมือนกัน อีสาวคาเรนโมโหก็จะบวกกับอีมิกกี้ แต่โชคดีที่เพื่อนๆนั้นมาห้ามไว้ ต่อมาผู้คุมก็สั่งให้ทุกคนนั้นกลับไปทำงานต่อ กลับมาทางค่ายของพวกคณะปฏิวัติ เราก็จะได้เห็นว่าแม่สาวบอสซัมใช้ปืนของเธอได้อย่างแม่นยำ แล้วก็บอกกับไอ้จังโก้พวกของเธอว่า เวลาแห่งการปฏิวัตินั้นใกล้จะมาถึงแล้ว ตอนนั้นสมาชิกคนอื่นๆก็มาหาจังโก้ เพื่อมาบอกไอเดียว่าพวกเขาจะไปปลดปล่อยพวกนักโทษหญิง โดยที่ต้องอาศัยแผนการในการแทรกซึมเข้าไปอย่างเงียบๆ แล้วบังเอิญว่าแม่สาวบอสซัมก็ได้ยินแผนการนั้นพอดี กลับมาที่ค่ายกักกันตอนนั้น ขณะที่หมอหญิงกำลังรักษานักโทษ ก็ได้เผลอลืมขวดเหล้าของเธอไว้ อีนักโทษหญิงคนนี้ก็เลยมาขโมยเหล้าเธอไป แต่ก็โดนเห็นเข้าพอดีด้วยนักโทษอีกคนที่มีชื่อว่าหลิน ต่อมาอีผู้คุมก็มาเอาตัวอีน้องหลินคนนี้ไปพบพัสดี ทางด้านเทอรี่ก็มาดูอาการของจีน่า เธอก็บอกว่าตอนนี้กูหายบ้าแล้วเอากูออกไปจากที่นี่ที เทอรี่ก็บอกเออเดี๋ยวกูจะลองหาทางดู คืนนั้นระหว่างที่อีน้องหลินไปพบพัสดี เธอไม่ได้มาเล่นชู้แต่ดูเหมือนเธอจะเป็นสายลับ แต่ข้อมูลที่เธอเอามาบอกพัสดีวันนี้ก็มีแต่เรื่องเล่าที่ถูกขโมย อีพัสดีก็โมโหก็เลยขู่เธอ แล้วก็บอกให้ไปหาข่าวที่มันสำคัญกว่านี้มาให้ ทางด้านนักโทษหญิงตอนนั้นก็เอาเหล้าที่ขโมยมามากินกัน แต่ยังไม่ทันจะเมาตอนนั้นผู้คุมก็เดินเข้ามา เอาตัวอีน้องหลินมาส่ง แล้วก็จับตัวอีสาวที่ขโมยเหล้านั้นไปลงโทษ วันต่อมาพวกคณะปฏิวัติก็เริ่มเคลื่อนไหว สาวบอสซัมนั้นไปสร้างเหตุการณ์ปาระเบิดทำให้เธอนั้นถูกจับตัวมาส่งเข้าคุกตามแผน ต่อมาอีสาวจีน่าก็ถูกปล่อยตัวออกจากกรงขังคนบ้า เทอรี่นางเอกของเราก็มารับเธอพร้อมกับบอกว่าคืนนี้จะมีพวกข้าราชการมา เราสองคนจะถูกส่งไปรับแขก เทอรี่จะใช้โอกาสนี้ในการขอความช่วยเหลือ พอเทอรี่กลับมาถึงที่ห้อง เธอก็เห็นว่ามีคนเอาข้าวของเธอมาคืน ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับความไว้ใจจากพวกเพื่อนๆแล้ว ตอนนั้นเธอยังบอกกับอีสาวมิกกี้อีกว่า คืนนี้เธอจะเข้าไปร่วมงานเลี้ยง และหาทางเปิดโปงค่ายกักกันสุดทรมานแห่งนี้ ตกดึกเทอรี่ก็ไปร่วมงานเลี้ยงกับจีน่า แต่ดูเหมือนว่าก็จะมีพวกข้าราชการบางคนจำเธอได้ ก็เลยไปบอกกับพัสดีว่าอีนี่มันเมียน้อยนายก ทางที่ดีรีบเอาเธอออกไปจากที่นี่จะดีกว่า สาวเทอรี่ก็เลยหมดโอกาสในการขอความช่วยเหลือ ทิ้งอีน้องจีน่าไว้คนเดียว สุดท้ายจีน่าก็รู้ตัวว่าเธอถูกส่งมาบำเรอกาม จนทำให้เธอนั้นสติแตกอีกครั้งทำลายข้าวของในงานปาร์ตี้เสียหาย พัสดีก็สั่งให้ผู้คุมนั้นจับเธอไปขังไว้ในห้องคนบ้าอีกครั้ง เช้าวันต่อมาพัสดีก็โมโหเป็นอย่างมาก เขาก็บอกพวกสาวๆว่าตอนนี้เขาจะเพิ่มความเข้มงวดขึ้นไปอีก พวกสาวๆก็ถูกใช้งานไม่ให้พักไม่ให้ผ่อน จนมีสาวบางคนนั้นถึงก็เป็นลมแดดตายกันไปเลยก็มี วันนั้นสาวเทอรี่นั้นสบโอกาส เธอดำน้ำหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านข้างๆ แต่โชคร้ายที่กลุ่มคนที่เธอไปเจอ เป็นพวกชายฉกรรจ์พันหื่น มันก็ล่อลวงเธอเข้าไปในห้องเพื่อทำไม่ดีไม่ร้าย แต่ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายที่พวกผู้คุม ใช้หมาดมกลิ่นมาตามเจอเธอซะก่อน สาวเทอรี่นั้นถูกนำตัวกลับมาและถูกลงโทษ โดยการมัดผมของเธอไว้กับแท่งไม้ไผ่ แล้วก็ถูกดึงตัวขึ้นประจาน ตอนนั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่พวกนักโทษหญิงคณะใหม่มาถึงพอดี อีสาวบอสซัมก็ถามมิกกี้ว่าทำไมเธอโดนทำโทษ มิกกี้ก็เล่าให้ฟังว่านางเอกของเรานั้นคิดที่จะหนี ต่อมาเมื่อสาวตัวตึงอย่างบอสซัมมาถึง เธอก็ทำกลั่งและต้องการจะเป็นขาใหญ่ของพวกนักโทษหญิงทำให้เจ๊โจรขาใหญ่คนเก่านั้นอดรนทนไม่ได้ ยกพวกกันเข้าตะลุมบอน โดยที่จังโก้ผัวเธอและพวกคณะปฏิวัติแอบซุ่มดูสถานการณ์อยู่ห่างๆ วันต่อมาไอ้ผู้คุมคนนี้ที่มีชื่อว่าร็อกโคก็เข้าไปในหมู่บ้านและได้เจอกับจังโก้โดยบังเอิญ โดยที่ไม่รู้ว่าเขานั้นเป็นพวกคณะปฏิวัติ และดูเหมือนพี่ผู้คุมร็อกโคคนนี้จะเป็นคนชอบไม้ป่าเดียวกัน และรู้สึกถูกใจบ้องข้าวหลามของจังโก้ เขาก็เลยชวนจังโก้นั้นไปดื่ม ส่วนทางด้านแม่สาวบลอสซัมที่ก่อการจลาจลพัสดีก็จับตัวเธอมาและพยายามรีดข้อมูลของพวกคณะปฏิวัติ รวมทั้งจังโก้ผัวของเธอ แต่บอสซัมก็ไม่ยอมบอกอะไร ก็เลยโดนผู้คุมหวดไปหลายที โดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้จังโก้นั้นปลอมตัวเป็นนักดนตรี ใช้ชื่อว่าแซมสมิธและขอเข้ามาทำงานให้ความบันเทิงในค่ายกักกัน ตอนแรกพัสดีก็บอกนี่มันเหมือนผับหรือยังไง อีกทั้งที่นี่ก็มีแต่นักโทษผู้หญิง เขาอาจจะไปลวนลามพวกเธอก็ได้ แต่จังโก้ก็โกหกว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงเขาชอบไม้ป่าเดียวกัน พัสดีได้ยินดังนั้นก็ถูกใจแล้วก็บอกให้เรียกเขาว่าคุณแม่ โถอีเจทำเข้มมาตั้งนาน เป็นก็ไม่บอก และงานแรกที่จังโก้ถูกมอบหมายให้ก็คือ เอาตัวสาวบอสซัมที่หมดสตินั้นไปที่ห้องพยาบาล ที่ห้องพยาบาลนั้นเขาก็ได้เจอกับสาวเทอรี่ที่นอนหมดสติอยู่ แต่พอเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็จำเขาได้ทันที ตอนนั้นเทอรี่ก็เลยขู่สาวบอสซัมว่า เธอรู้ว่าทั้งสองคนนั้นเป็นพวกคณะปฏิวัติ เธอขู่ว่าเธอจะเปิดเผยความลับนี้กับพวกพัสดี แต่บอสซัมก็บอกว่าเธอมีแผนในการช่วยนักโทษหญิงทุกคนออกจากที่นี่ ต่อมาอีสาวคาเรนก็คิดที่จะหนี เธอเอาสบู่มาทาทั่วตัวเพื่อให้ยากต่อการจับกุม อีกทั้งตอนนั้นเครื่องจักรที่กรงนกก็เกิดพังเสียหายทำให้พัสดีนั้นโกรธเป็นอย่างมาก จังโกอาศัยจังหวะตอนที่ทุกอย่างกำลังชุลมุนไปบอกกับบอสซัมว่าคนที่เหลือนั้นรออยู่อีกฝั่งของแม่น้ำ โดยที่ไม่ทันระวังอีสาวหลินคนนี้ก็แอบมาได้ยินความลับอีกแล้ว ต่อมาอีสาวคาเรนที่หนีไม่รอด ก็ถูกสั่งให้มาซ่อมเครื่องจักรกับอีสาวมิกกี้คู่กรณี อีมิกกี้ที่ตัวเล็กกว่าก็ถูกสั่งให้มุดไปใต้เครื่อง ในขณะที่คาเรนต้องยันเครื่องไว้เพื่อความปลอดภัย แต่ก็เป็นโชคร้ายของมิกกี้ ชิ้นส่วนเครื่องจักรได้ตกลงมาทับเธอตาย สาวคาเรนที่เสียใจและโมโหในความนิ่งเฉยของพวกผู้คุม ก็สติแตกแล้วก็คว้ามีดพุ่งไปบวก แต่พวกผู้คุมก็ใช้ปืนยิงเธอตายอย่างน่าอนาถการตายของคาเรนทำให้นักโทษหญิงคนอื่นๆทนไม่ไหวแล้วก็คว้าอาวุธเพื่อจะไปก่อการจลาจลแต่ตอนนั้นอีสาวบอสซัมก็วิ่งออกมาห้าม พร้อมกับบอกว่าเธอมีแผนการที่จะพาทุกคนนั้นหลบหนี จากเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นพัสดีก็สั่งให้ผู้คุมนั้นไปขอกำลังเสริม แต่กว่ากำลังเสริมจะมาก็คงอีกนาน ผู้คุมรีบสั่งให้นักโทษทุกคนนั้นเข้าไปที่พัก ตอนนั้นแม่สาวหลินคนนี้ก็พยายามมาบอกแผนการ แต่อีผู้คุมก็ไม่ฟังคำของเธอเลยแม้แต่น้อย แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามจะบอกความจริงกับไอ้ผู้คุมร็อกโคอีกครั้ง แต่มันก็ไม่ฟังเธอ เธอก็เลยเอาไม้ทิ่มปากตัวเอง แล้วก็ถูกส่งตัวไปห้องพยาบาล อีน้องหลินก็เล่าแผนการที่เธอได้ยินมาให้หมอฟัง แต่หมอก็ไม่เชื่อและปฏิเสธที่จะไปบอกผู้คุม โชคดีที่เทอรี่นอนป่วยอยู่ตรงนั้น ได้ยินทั้งหมดเธอก็เลยไปจับอีน้องหลินนั้นมัดไว้ คืนนั้นอีผู้คุมก็มาบอกกับจังโก้ว่า คืนนี้เขาจะต้องไปให้ความหรรษากับพัสดี แต่พอมาเดินกลับมาอีกทีก็เห็นว่าเพื่อนมันโดนอัดล้มไปแล้ว ขณะที่อีผู้คุมร็อกโคจะไปจับตัวจังโก้ แต่น้องเทอรี่ก็โผล่มาฟาดหัวมาซะก่อน จังโก้ก็แสดงตัวยึดอาวุธแล้วก็จับตัวมันมัดไว้ จากนั้นจังโก้ก็ไปหาน้องบอสซัมแล้วก็เอาปืนของเธอที่ซ่อนไว้ในกีตาร์นั้นเอาไปให้เธอ ทางด้านอีหมอตอนนั้นก็มาบอกกับพัสดีเรื่องแผนการของพวกคณะปฏิวัติ เขาก็รีบสั่งรวมพลและตามพวกกำลังเสริมมาโดยด่วน ตอนนั้นเองจังโก้ก็เปิดฉากการถล่มยิงกันอุตลุดร่วมด้วยช่วยกันกับพวกนักโทษสาว พวกเธอนั้นใช้ทุกอย่างที่เป็นอาวุธได้ อีกทั้งยังเผาทำลายค่ายกักกัน ขณะที่เทอรี่นั้นลากตัวอีน้องหลินที่ถูกมัดออกมา พร้อมกับไปแวะช่วยน้องจีน่าที่ถูกขังไว้ แต่แล้วตอนนั้นพวกกำลังเสริมก็มาพอดี พวกที่เหลือรอดก็เลยต้องรีบวิ่งหนีไป พวกผู้คุมไล่ตามจังโก้กับบอสซัมมา จนจังโก้นั้นถูกยิงได้รับบาดเจ็บ บอสซัมหันกลับไปยิงอีผู้คุมตาย จังโก้บอกให้บอสซัมนั้นรีบหนีไปเอาตัวรอด และบอกให้เธอนั้นเป็นผู้นำคณะปฏิวัติคนต่อไป แต่เธอก็ปฏิเสธที่จะทิ้งเขา สุดท้ายพวกกำลังเสริมก็ตามมา และจัดการน้องบอสซัมตายไปพร้อมกับจังโก้ วันรุ่งขึ้นเราก็จะได้เห็นว่ามีเพียงสี่สาวผู้รอดชีวิต นั่นก็คือเทอรี่ลีน่าคาร่าและน้องหลิน พวกเธอต้องข้ามแม่น้ำเพื่อพยายามหนีการจับกลุ่ม คาร่าก็บอกให้ทิ้งอีน้องหลินที่เป็นสายสืบไว้ที่นี่ แต่เทอรี่ก็บอกว่าตอนนี้พวกเราต้องสามัคคีกัน จากนั้นทั้ง 4 คนก็พยายามที่จะข้ามน้ำไป แต่ตอนนั้นน้ำที่ไหลเชี่ยวก็ทำให้พวกเธอนั้นตกลงจากหน้าผา โชคยังดีที่พวกเธอรอดมาได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บ คาร่าบอกกับเทอรี่ว่าให้ทิ้งเธอไว้ที่นี่ ตอนแรกเทอรี่ก็จะไม่ยอม แต่คาร่าก็ใช้ปืนขู่พร้อมกับบอกว่าให้มัดอีน้องหลินไว้ที่ต้นไม้ จะได้เอาไว้ล่อพวกหมาดมกลิ่นที่กำลังไล่ตามมา เมื่อเธอโดนขู่ก็ไม่มีทางเลือก สาวเทอรี่ก็ยอมทำตามแผน สุดท้ายน้องหมาก็ไล่ตามมาแล้วก็กัดอีน้องหลินตาย เทอรี่กับลีน่าก็หนีลึกเข้ามาในป่า จนเริ่มจะหมดหวังอีน้องลีน่าก็เริ่มสติแตก แต่ทันใดนั้นพวกเธอก็ได้ยินเสียงคนจากที่ไกลๆและได้เห็นว่าพวกนั้นก็คือคณะปฏิวัติที่เหลือ สุดท้ายพวกคณะปฏิวัติก็ได้ช่วยเธอไว้ และนำตัวพวกเธอไปส่งที่ท่าเรือ และบอกว่าเรือลำนี้จะนำพวกเธอไปถึงที่ฮ่องกง ที่นั่นพวกเธอจะได้รับความช่วยเหลือ เทอรี่ขอบคุณพวกเขาและบอกว่าเธอจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง ก่อนจากไปลีน่าก็ถามพวกคณะปฏิวัติว่าจังโก้กับบอสซัมนั้นอยู่ที่ไหน พวกคนที่เหลือก็บอกว่าตอนนี้ทั้งสองคนได้พักสงบอยู่ที่กลางป่า และคนที่เหลือก็จะดำเนินการตามแผนต่อไป สุดท้ายเทอรี่กับลีน่าก็ออกเรือไป และมุ่งตรงสู่อิสรภาพที่พวกเธอนั้นโหยหา และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง The Big Bird Cage ใครชอบหนังเก่าแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Big Bird Cage ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 1972 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.9 คะแนน สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่าดันดัดดอมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกาเมกาเตกาตาระกา